มหามงคลนะครับ หลายๆ วาระด้วยกันนะครับ ปทุมธานีของเราทุกๆ ภาคส่วนเลยครับ
ค่ะ เสวา
เสร็จสิ้นนะครับ การปักธูปเครื่องสังเวย
ดีกว่า ลาดหลุมธานี เมืองนี้สงบร่มเย็น ตั้งอยู่ งามปทุมกระเพื่อมบนทรวง เหมือนนางบัวหลวงกระเพื่อมในบึง รำพึง มองย้อนคิดถึงความสุขซึ้งใจพี่
แดนเชื้อสาย
สายใยผูก สายน้ำน
ชนประทาน ข้าวปลา